สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบกับพ่อใหญ่เดงัวงามก็แล้วครับพี่น้อง ช่องเดชาอีสานพาเลาะ มื้อนี้พ่อใหญ่เดก็จะพาพี่พาน้องมาเที่ยวครับ วัดวาอารามครับมื้อนี้ มื้อนี้พ่อใหญ่เดก็มาทางวัด วัดป่าชัยมงคลครับ เบิ่งพี่น้อง วัดป่าชัยมงคล อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นครับ เบิ่งติดตามพ่อใหญ่เดมา บรรยากาศดีๆ ครับ นำวัดวาอารามเฮา เบิ่งบรรยากาศกะแดดฮ้อนๆ ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ พ่อใหญ่เดก็จะย่างไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่ง คน มีช้าง มีพระพุทธรูปครับ มีพระพุทธรูปประจำตระกูล องค์ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแดดฮ้อนนะครับ ภาพก็สิบ่ชัดปานใดครับ เพราะว่ามันแดดส่องแฮง โทรศัพท์พ่อใหญ่เดก็บ่ค่อยดีปานใด อันนี้ก็ช้างใหญ่ครับ เบิ่งช้างใหญ่ ช้างใหญ่ งามงามครับ บรรยากาศดีๆ เบิ่งบรรยากาศร่มรื่น เดี๋ยวพ่อใหญ่เดก็จะพาย่างเที่ยวชมไปเรื่อยๆ ครับ แดดก็ฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้ วัดป่าชัยมงคลนี่อยู่อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง เอาบักหล่ามาแต่ไส บ้านไหนน่ะ ฮะ อันนี้ก็เด็กน้อย เด็กน้อยผู้นี้เพิ่นอาจสิอยู่แถวๆ นี้แหละ มาหลายคนบ่ มาหลายคนอยู่ติ โอ้ย หุ่น เบิ่งครับบรรยากาศดีๆ นี่หยัง คนขี้คร้านอยู่ไสก็บ่ดี เบิ่งป้ายพี่น้อง เบิ่งป้ายทางพี่ นะ ป้ายเพิ่นเขียนไว้โตบักใหญ่เลย เขียนไว้ เดี๋ยววันนี้เดสิไปอ่านให้ฟัง อันนี้ก็เขียนไว้ว่า คนขี้คร้านอยู่ไสก็บ่ดี โอ้ เขียนไว้ดีครับ มันก็ทางมันก็หลวงปู่สาย จันทปัญโญ ทางมันครับ บรรยากาศ โอ้ มี คุณครับ มีองค์พญานาคองค์ใหญ่ครับ เบิ่ง พญานาค พญานาค เบิ่ง สวยงาม เบิ่ง โอ้ เบิ่งครับ นี่ครับ วัดป่าวัดใหญ่ชัยมงคลครับนี่ เบิ่งพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ ครับ เบิ่ง พญาเดชจะพาย่างเบิ่ง พญานาคก็สวยงาม พุ่นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ สวยงามครับ เบิ่ง เบิ่ง ตระการตาครับ เบิ่งพี่น้อง พุ่น เบิ่ง เบิ่ง อันนี้เฮาก็สิมา อันนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นมาจากไสล่ะครับนี่ เบิ่งเบิ่ง เฮาไปสอบถามผู้สาวเพิ่น อันนี้ผู้สาวเพิ่นสิมาท่องเที่ยวมาไหว้วัดวาอารามเนี่ย มาจากไสครับ ผู้สาวเนี่ย
มาจากสารคามค่ะ
ผู้สาวมาจากสารคาม เบิ่งเบิ่ง มีแต่ผู้งามงาม พุ่น มีหยังอะ เขาเอิ้นหยัง ท้าวเวสสุวรรณครับพี่น้องนี่ ท้าวเวสสุวรรณ จุดสักการะบูชา เอาโชคเอาลาภ นี่แหละครับ บรรยากาศดีๆ เบิ่ง โอ้ย มีเต่ายักษ์ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเต่ายักษ์ทางพุ่น เบิ่ง เต่ายักษ์ เต่ายักษ์ พญานาคใหญ่ๆ ครับ เต่ายักษ์ก็มี นี่แหละครับพี่น้อง คลิปนี้พ่อใหญ่เดก็เอาบรรยากาศวัดวาอารามมาฝากพี่ฝากน้องครับ อยู่ทางวัด วัดป่าชัยมงคล อยู่อำเภอกระนวนครับ จังหวัดขอนแก่น คันไผว่างๆ ก็มาแวะชมมาสักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดวาอารามเฮานี่ก็ได้ครับ บรรยากาศดีๆ เสียอย่างเดียวมื้อนี้ก็แดดฮ้อนแน่ครับพี่น้อง พ่อแม่บ่อยู่นำติ คือได้มากินอยู่ผู้เดียวเด้อเนี่ย โอ้ มีแต่กินกับกิน สงสัยสิหลงมา ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เดชนำแน่ ช่องเดชาอีสานพาเลาะ สวัสดีครับ